โทสะของพระผู้เป็นเจ้า มหาศาล สั่นสะเทือนทั้งสามโลกธาตุ
เรื่องเล่า ของ คนทำสวน
นานมาแล้ว มีเทพองค์หนึ่งชื่อว่า พระทักษะประชาปติ เป็นหนึ่งในบรรดาเทพผู้มีอำนาจสูง เป็นบิดาของเทพธิดาผู้เลอโฉมชื่อว่า พระแม่สตี พระแม่สตีเป็นหญิงสาวที่ศรัทธาในพระศิวะอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็เฝ้าเพียรบำเพ็ญตบะและอธิษฐานที่จะได้เป็นชายาแห่งพระศิวะผู้ยิ่งใหญ่ พระศิวะเป็นเทพที่ไม่เหมือนใคร พระองค์ดำรงชีวิตเรียบง่าย สมถะ อาศัยอยู่ในป่าเขาหิมาลัย ไม่สนใจความหรูหรา ไม่หลงใหลในอำนาจ พระองค์มักห้อมล้อมด้วยโยคี ภูตผี และสัตว์ป่า เช่นงูและโคอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของพระศิวะตรงกันข้ามกับความต้องการของพระทักษะ ที่มองว่าเทพที่คู่ควรกับธิดาของตนต้องเป็นผู้มีบารมี สวมเครื่องทรงงามสง่า และมีฐานะสูงส่ง เมื่อพระแม่สตีเติบโตขึ้น ก็ยืนกรานว่าจะอภิเษกกับพระศิวะเพียงผู้เดียว พระทักษะแม้ไม่พอใจ แต่ด้วยคำทำนายและแรงแห่งบุญญาธิการ ก็ต้องยอมจำนนให้ลูกสาวแต่งงานกับพระศิวะ แต่ความบาดหมางนั้นไม่ได้หายไป พระทักษะยังคงดูหมิ่นพระศิวะอย่างเปิดเผย ในใจเขารู้สึกว่าลูกสาวของตนถูกพรากไป โดยเทพเจ้าผู้ต่ำต้อยที่นั่งสมาธิอยู่บนยอดเขา ไร้มารยาท ไร้ทรัพย์ ไร้ยศศักดิ์ เมื่อเวลาผ่านไป พระทักษะจึงวางแผนจัดพิธีบูชายัญอันยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งเรียกว่า พิธีบูชายัญทักษะ โดยเชิญเหล่าเทพและฤาษีมาร่วมงานกันอย่างอลังการ ทว่ากลับไม่เชิญพระศิวะและพระแม่สอตีเลยแม้แต่น้อย เมื่อข่าวการจัดพิธีมาถึงพระแม่สตี แม้จะไม่ได้รับเชิญ แต่ในใจยังผูกพันกับบ้านเกิดและบิดา จึงตัดสินใจไปเข้าร่วมพิธีตามลำพัง โดยไม่บอกพระศิวะ เมื่อพระแม่สตีไปถึงพิธี เหล่าเทพต่างหันหน้าหนี บิดาก็มิได้ต้อนรับ นอกจากนี้ยังดูหมิ่นพระศิวะต่อหน้าผู้คน พูดจาหยาบคายเยาะเย้ย ว่าพระศิวะนั้นไม่เหมาะสมกับลูกสาวของตน พระแม่สตีรู้สึกอัปยศและเจ็บช้ำยิ่งนัก ทนเห็นผู้เป็นบิดาดูหมิ่นสวามีของตนไม่ได้ จึงประกาศกลางพิธีว่า หากบิดาของเรายังดูหมิ่นพระศิวะผู้เป็นเจ้าแห่งสรรพชีวิต ผู้อยู่เหนือโลกีทั้งปวง ข้าขออย่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงศ์ตระกูลที่หยาบช้าเช่นนี้อีกต่อไป แล้วพระแม่สตีก็สละชีพตนเองด้วยพลังโยคะ ตายท่ามกลางความตกตะลึงของเทพทั้งหลาย เมื่อข่าวนี้ไปถึงพระศิวะ พระองค์โกรธแค้นจนโลกทั้งสามสั่นสะเทือน ดวงตาที่สามของพระองค์เปล่งไฟโทสะออกมา จนกลายเป็นเปลวเพลิงแห่งความพิโรธ พระองค์ถอนปอยผมของตนขึ้นและฟาดลงที่พื้น บังเกิดเป็นร่างแห่งโทสะอันดุร้าย นั่นคือ วีรภัทรนักรบผู้ไม่รู้จักความกลัว วีรภัทรเกิดขึ้นพร้อมเสียงฟ้าร้องแผ่นดินไหว มีร่างกายใหญ่โต ผิวสีฟ้าหม่นเรืองแสง เปลือยอก สวมเพียงเสื้อผ้าจากหนังสัตว์และผ้าสีเลือด เครื่องประดับของเขาคือกะโหลกศีรษะมนุษย์ และงูใหญ่พันรอบแขน ถือศัสตราวุธทั้งตรีศูล ดาบ และขวาน ร่างของเขาสั่นสะเทือนด้วยพลังโทสะอันไม่อาจหยุดยั้ง พระศิวะออกคำสั่งเพียงประโยคเดียว จงไปทำลายพิธีของทักษะเสีย วีรภัทรนำกองทัพภูตผี และโยคีติดตามไปยังสถานที่ประกอบพิธี ขณะที่เหล่าเทพ เทวดา และฤาษีกำลังร่วมพิธีกันอย่างภาคภูมิ วีรภัทรก็เหาะทะลวงลงมากลางงาน ทันทีที่ย่างเท้าเข้าสู่พิธี กองไฟก็ดับลงเอง กลิ่นกำยานกลับกลายเป็นควันขมขื่น เทพผู้คุ้มครองทิศทั้งสี่พยายามเข้าห้าม กลับถูกเหวี่ยงปลิวไปไม่เป็นท่า ฤาษีที่นั่งเจริญภาวนา ต่างต้องรีบหลบหนี เหล่าเทพเจ้าเช่นพระอินทร์ พระวายุ พระอัคนี ต่างพ่ายแพ้แก่พละกำลังของวีรภัทร แม้แต่พระวิษณุเอง เมื่อเผชิญหน้ากับวีรภัทรในช่วงเวลานั้น ก็ยังมิอาจชนะได้ เพราะโทสะของวีรภัทรไม่ใช่พลังของโลก แต่คือพลังแห่งจักรวาล ที่บังเกิดจากเจ้าแห่งการทำลายล้างอย่างแท้จริง วีรภัทรพุ่งเข้าไปยังแท่นพิธี ตัดหัวของพระทักษะด้วยดาบอันแหลมคม ศีรษะนั้นกลิ้งลงท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเหล่าเทพ พิธีทั้งหมดพังพินาศ ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือ เมื่อความเงียบกลับมา พระศิวะก็ปรากฏองค์ณที่นั้น พระองค์มองทุกสิ่งด้วยแววตาเศร้าสร้อย แม้จะโกรธแค้น แต่ลึกในดวงใจคือความเจ็บปวดต่อการจากไปของพระแม่สตี พระองค์เรียกวีรภัทรกลับมา และกล่าวคำอันสงบว่า เจ้าได้ทำตามหน้าที่แห่งโทสะของเราแล้ว บัดนี้จงสงบเถิด ทันใดนั้น ร่างของวีรภัทรก็สงบนิ่ง ดวงตาแดงก่ำกลับกลายเป็นแววเย็นลง พลังแห่งโทสะค่อยๆมลายหายไป เพื่อเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น พระศิวะหยิบศีรษะของสัตว์มาแทนหัวของพระทักษะ ทำให้พระทักษะกลับฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง แต่ในใจของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาทรุดตัวลงกราบพระศิวะ ขอขมาในความหลงผิด พระศิวะไม่ได้ตอบด้วยความโกรธ แต่กลับกล่าวเพียงว่า แม้เจ้าจะฟื้นขึ้นมา แต่เจ้าจะไม่มีอำนาจเช่นเดิมอีกต่อไป บัดนี้เจ้าคือผู้ที่ถูกยกโทษ ไม่ใช่ผู้ทรงอำนาจ หลังจากนั้น พระศิวะกลับสู่ยอดเขา ก้มหน้าลงระลึกถึงพระแม่สตี ผู้จากไปด้วยความเศร้า และใช้เวลาอยู่ในสมาธิยาวนานนับพันปี ไม่มีใครกล้ารบกวน ต่อมาพระแม่สตีได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างของพระแม่ปารวตี ธิดาของพระหิมวัต และด้วยความเพียรภาวนาอันยิ่งใหญ่ เธอก็ได้รับความรักและการยอมรับจากพระศิวะอีกครั้ง กลับมาเป็นชายาองค์สำคัญ